กราบสวัสดีครับเรามาอยู่กับ โปรแกรม Photoshop นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแต่งรูปหรือแต่ง โปรไฟล์ Channel อย่างนี้นะฮะ โอเค หรือว่า ปก Channel แบบนี้แบบผมอะ เนี่ยมันก็ได้นะ อันนี้เดี๋ยวผมคลิปหน้าผมมาสอนปกอย่างเงี้ย ให้เราไปหามาสคอตเลย มาสคอตประจำตัวหรือมาสคอตที่เราจะสร้างเองก็ได้นะ เราเขียนว่าฟรี มาสคอต มาสคอต ครับ ฟรีมา ฟรี แจกมาสคอตดีกว่าเขียนแบบนี้เลย แล้วแจกมาสคอตที่ๆมันจะมีเราเรียกนะหลายรูปแบบ พี่ เคเปอร์ นะครับหรือเราจะเลือกรูปนี้ก็ได้เลือกไปเลย ผมหารูปก่อน หรือว่าจะทำเองดีวะ เออหรือว่าจะวาด เนี่ยครับตะมุตะมิ เนี่ย เดี๋ยวอันนี้ก็เขียน อืมแล้วก็ได้มาแล้วฮะโอเค เป็นสีขาวใช่ไหม เปิดรูปขึ้นมาก่อน เออมันเป็นสีขาวอย่างนี้เราจะแก้ไง เราก็ไปที่ยางลบนะตอนแรกจะเป็นอย่างนี้นะ ให้เราคลิก คลิกค้างไว้แล้วเราไปอันสุดท้าย แล้วกดพื้นหลังสีขาวนี่จะได้อย่างนี้เลย โอเค อันที่สองให้เราสร้าง สร้างนะครับ หกร้อยคูณหกร้อยฮะมันจะเป็นสีขาวมา โอเค ให้เราใส่สีดำ สีใดก็ได้ครับที่เราต้องการ สีใส่สีดำ เนี่ย แล้วก็ให้เรา copy รูปนี้ไป เอาเป็นตรงนี้นะ นี่ครับนี่ตรงนี้อันที่สอง คลิกไปเลย แล้วก็ Control แล้วก็ C นะฮะแล้วก็ มาถึงหน้านี้ Control V แล้วก็ได้เป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยแล้วแต่ความชอบไปเลย จะแบบไหน อืม นี่นะฮะ ผมขอปรับอีกทีนึง เนี่ยอยากได้อย่างนี้ หรือว่าเราจะมาไว้ฝั่งนี้ก็ได้ ผมจะไว้ฝั่งนี้ไม่ค่อยจะดูดี หรือว่าจะปรับหมุนก็ได้นะ เราไปที่ อันนี้นะครับ อันที่สอง แล้วก็กดนี้ครับ แล้วก็อันนี้นะฮะ หันอย่างนี้ก็ได้นะ เออ ผมว่าหันอย่างนี้ก็เท่ดี ฟอนต์นะฮะ กดไปที่ตัวทีนะ ให้เราเขียนไปเลย ชื่อช่องอะไร มันไม่ใช่อย่างนี้ดีกว่า ตัว D A B C D ตัว D นะวะ ฟอนต์ที่ผมโหลดมานะฮะ ปิง ผมเขียนว่าปิงไม่เฉยนะ เนี่ยครับ แล้วก็เขียนฟอนต์นะฮะ ฟอนต์ไป เราจะวางตรงไหน ผมจะวางตรงนี้ให้ดูดี เราคลิกไปนะฮะ คลิกตรงนี้ หรือว่ากดตรงนี้ก็ได้นะ คลิกขวา ก่อนอันแรกฮะ จะขึ้นอย่างนี้ เราเรียกไปเลย อยากได้แบบไหนก็เรียกตัวฮะ ถ้าผมอยากได้ผมจะเอาเป็นสีนี้ แป๊บ ดูก่อน อะไรสวย ผมว่าแบบนี้ก็สวย สีจะเทาอย่างนี้ เฮีย เออผมว่าสีเทาก็ดีนะฮะ โอเค พิงสโลว์ นะครับ อย่างนี้ก็สวย นี่ก็ดูเข้มๆไปหน่อย ปรับอะไรก็ได้ที่เราชอบฮะ โอเค ผมจะเป็นตัวหนังสือซ้อนหลายๆสี แล้วกดที่นี่นะ ตรงนี้ข้างล่างอะ ตรงนี้ แล้วก็กด Control ผสมกันสองอันนี้นะ แล้วก็ E นะฮะ ก็ ผมอยากได้สี อย่างนี้นะฮะ สีแดง เนี่ย โอเค มันก็ดูสวยงามแล้วนะ กดไปเลย โอเค ผมจะแต่งอันนี้ก่อน โอเคนะ แล้วก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะ กดเซฟเลยฮะ กดเซฟ มัดคอร์ด หนึ่ง กดไป พี เอ็น จี นะ เอ้ย พี เอ็น จี นะ กดโอเค ครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะฮะ สวัสดีครับ